เจ้าของเจ้า
ผัวหันอันเมียหันฝัน
อืมซาเล้งไปได้จอด
ขี่ซาเล้งพาน้องเติบไปเด้อเด้อ
ไปไปไปเฮียนมาเก็กเนาะ
ไม่เพิ่นเอาท้ายเอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
เขาเจ้ามาส่งกันปุ๋ยนะ
คลิปโป้งอันนี้เร็ว
เดี๋ยว
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
เดี๋ยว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 
สิวุ่นวาดวุ่นวายนะจ๊ะเธอ
มันก็ได้เว้าเบิ่งกันมันคือว่าเขาจะเทียแต่
เพราะว่าเพราะว่าคันสิถามมาเพ่นนะเพ่นบ่ได้อยู่ในเหตุการณ์แม่นบ่
อืมแม่น
บ่ได้อยู่
มาพี่เฮา
อาอาเป็นผู้พาน้องคอปเตอร์ไป
แม่น
ไปไปเบิ่งเขาเจ้ามาส่งปุ๋ย
อัน
มาเสียน
ไปเรียนเฮียน
พามานั่งทั้งพี่
ไอ้ไปบอกรถเขาว่าไปเกี่ยวเขา
นี่
ค่ะ
บ้านนี้รถเลยมาส่งปุ๋ย แกก็เลยลงซาเล้งลงไปแล้วแล่นไปไปมือไปจิ้มไปอันที่อันทะเบียนรถ มันนั่นตัวหนามันแปดสามแปดสามลงถ่ายเก้าสอง
แปดสามเก้าสอง
มันเป็นรถหยัง
รถหกล้อ
ทะเบียนสี่ตัว
เมื่อตัวหนามันเป็นแปดสามหรอวันนี้ไม่อีหยังอีกหรอวันนี้ได้จื้อได้ชานเก้าสองมันจิ้มมันจิ้มเป็นแปดสามกับเก้าสองเห็นไหมจิ้มสองนิ้วอันละคู
เป็นไปบ่
คันคอแหม
ป้าเต้าบริอยู่วงเก่าพี่น้องเอ้ยปลาจับปูใส่กระดง
แม่นเป็นทนาย
แน่นอนเด้
โอ้ เอามือไปจิ้มหม้อง 83 กับ92 เลย
หน่อยสลัดหน่อย
แม่น
บ่ได้บ่ได้ตีแต่ว่ามือจิ้ม
ว่าได้ตีจิ้มจิ้มมันมันมีแปดสามตัวหน้าตัวหนาแล้วก็มาขีดนี่ยังละบัดนี้ก็เก้าบัดนี้นิ้วหนึงก็ไปไปไปชี้เก้าสอง
อืม
เออ
อ้าวปวด
มันสิออกแค่บ่นั่นดอกมันเกิด
น้อง เพิ่น
ชี้อยู่หั่นแหล้ว
ซี้เอามือจิ้มไว้
จักมันสิจังใดล่ะเนาะ
แต่
โอ้ยบ่มีผู้ใดรู้หรอกอะเฮาก็บ่มีผู้ใดรู้มันสิออกตัวใดเนาะจ้ะเนาะ
คือว่าฉันบ่เข้าจังหวัดหรอ บ่ฮู้จักเว้ย
แต่ลูกก็สิไปขายไข่ขายหน้ากันแล้ววะ
บัดบัดบางเที่ยเขาซื้องวดนี้มักคักๆเขาซื้อบัดงวดรุ่นมาบ่ตามมันเพิ่นไปออกทำผลจังซี่ล่ะ
กันให้เด้อ
องหันโอ้ยคันมันมัน
เบิ่ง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 
ออกจังหวัดก่อนก็ได้40,000แล้วเพราะว่าซื้อสามกลับไหม
อ๋อ
404 ส่วนมาก
อาฝันเกี่ยวมอไซค์
มันเกี่ยวคันนั้นงวดก่อนน่ะซื้ออยู่
วันนี้บ่ตาม
บ่ตาม
งวดนี้มันได้บ่ตาม
404 โอ๊ยแต่เสียดายเนาะ
แม่น
เนาะป้า
เพราะเพราะว่าซื้อเลขส่วนส่วนมากซื้อแต่ไอ้กลับเหมือนนั้นบ่
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
จ้าจ้า
สามกลับหกกลับไปจั่งซั้นนะ
โอ้สามตัวตรงๆเลยตัวนี้
สามตัว
ตามมัน 404 มันสามตัวโต๊ด
อืมสามตัวโต๊ด
อืม
สิล่ะคันบ่ตามก็บ่ได้เด้
ตัวตัว
จ้าเอ
เออ ถ้าบ่ตามมันมันลอยออก
มันปัดลอยออก
บัดนี้เขาขายอยู่นี่เขาบ่ขายตัว
จ้าจ้า
ขายเป็นกลับมันจึงได้หลาย
อืมจ้าจ้า
กันเฮาตัวร้อยหนึ่งมันได้แปดพันกันเฮาเอาหกกลับเอาสามกลับบางทีมันเสียสามร้อย
ให้เลขออกตัวไหนเลขออก เลขออกหยังบอกก่อน บอกก่อนยังสิได้เล่นจังสิได้จับ
คันถือกันออกตัวใดก็ซ่างเฮาสิได้สี่หมื่นโอ้ได้สี่หมื่น
จังสิได้เบิ่งกัน
อืม
หวยออกอะไร
ว่าจังซั่นมันได้
ตัวใด
ดีอยู่ซั่น
ฮะตัวใดหวยออกหยัง
รถหกล้อมันสิมีเลขหลายตัวเดะ
จังสิรู้
มันสิ
มีหลายตัวอยู่ซะว่า
แต่ว่าเพิ่นเอามือไปจิ้มหม้องสาม
แปดสามเก้าเก้าสอง
แม่น มัน มันมีแปดสามหรอกแปดสามหรอกเขาก็ขีดจุดว่า
จ้า
ค่ะ
ขีดแล้วมันสิมีสี่ตัวดิต้องไทย
ค่ะ
เพิ่นเพิ่นไปซี่ นิ้วหนึงซี่แปดสาม
ค่ะ
นิ้วหนึงเพิ่นเป็นซี่แต่เก้าสอง
อื
อ๋อ
สองตัวนี่เพิ่นบ่ซี่นะ
ม
อืมๆ
คันลืมมันเบิ่งหมดซุตัวซะล่ะ
บ่เบิ่งเลขบ่สุตัวมันมีทั้งเหมือนสิมีหกตัวเด้ดิ
จ้าจ้าคือคือเฮาเฮาจงแก้วแต่มือที่มือที่เพิ่นจิ้มเนาะจ้ะเนาะ
แม่น
เออเบิ่งอะแต่ตัวเขาจิ้ม
แปดสามเนาะจ้ะเนาะ
แปดสามเก้าสอง
แปดสาม
มันนั่น ต้อง
มาแล้วอาจารย์เอออาจารย์ อาจารย์เบิ่งเบิ่งกล้องข่อย
เดี๋ยวสิถามเบิ่งกัน
อาจารย์เอ้ยอาจารย์
ถามอีหลีเบิ่งว่ามันรถทะเบียนรถคันนั้นมันมันมีตัวใดเนี่ยเพราะว่ามันส่งปุ๋ยเขาประจำมันปุ๋ยเชียงยืนรถคันนั้น
เอาอันเพิ่นหัวกะซี่นี่แมันบ่ครับ
แม่น
ผมจะได้สี่มือได้มือก่อนนี่บ่
บ้านเมื่อก่อนนี่เขาเจ้ามันเกี่ยวเขา
อืม
เพิ่นจิ้มเพิ่นเอามือจิ้มเลข
นี่
แม่นจิ้มเลข
แม่นแม่นสี่สี่จังซี่ล่ะ
อื
สี่จังซี้
ม
เบิ่งเบิ่ง
เลขที่ออกตัวได้บักหลาแล้วลงขี่ซาเล้งคันนี้ไปแล้วไปจอดพ่อจอดแล้วมันก็แล่น
ไอ้เบิ่งกันนะออกว่านั่น
ออกไหมออกตัวไหนชี้ชี้นี่นี่ชี้ให้แม่แป้งดูครับ
ลงมามาจิ้ม จิ้มทะเบียนรถเลย
โอ้โอเคโอเคโอเคโอ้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 โอเค
อืม นี่
โอ้
เออไป
ไปเออเรียงโอ
ย
ยกไปลูกยกไป
เคไป
โอ้ย FC เอ้ยอยู่ในญาติกล้องกันมานี่
อยู่ซื่อดิ มันว่า การยังเป็น
ออกตัวไหนใส่ออกตัวไหน
ได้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 สิว่างให้ว่างให้น้อง
สิออกว่าบัดนี้บ่ได้เห็นบ่บ่ได้เงิน
ว่างให้น้องคอปเตอร์สี่แล้วแล้วสี่ให้แน่
บ่ได้เงินซื้อนมโดนล่ะ
เอาสิ สี่สี่ตัวไหน
ชี้ชี้
สิออกตัวใด
ตัวไหนสิออกเอาสิ
อ่านอนฉี่เลยบัดนี้เอา
บ่ได้เงินซื้อนมโดนล่ะ
อืม
นอนดูมีเงินชื่อนมเลยนี่
บ่ได้เงิน FC โดนแล้ว
เพราะว่านอนเตียงเลยบ่มันซี่ซื่อๆดิ
ใช้ใช้ตัวไหน
นอนเตียง
นี่เอามือจิ้มมันงั้นนี่ตัวไหน
ไหนสิออกตัวใด
อ่าจิ้มหมองแปดสาม
จิ้มแปดสาม
มันออกแท้ๆด้า
อืม
ไม่ได้ซื้อนมเลย
เออ
โอ้ยจะไปเขียนดิบัดนี้
อืมบานเห็ดแล้วอาจารย์เห็นแล้ว
โอ้ นั่น
เออเห็นแล้วอาจารย์เห็นแล้วพี่น้อง
เป็นตัวใดตัวใดฮะ
ของแท้เด้น่ะ
จิ้มจิ้มจิ้ม
ของแท้ไม่ต้องห่วงเลย
มันสิไล่ฮะสิไล่ของเพิ่น
เลขแปด
อ่ะจิ้มจิ้ม
ย่านบ่ถือทักว่าไปเขียนให้เลย
เขียนในความนี่ละสองตัวเลยเห็นบ่นี่สองตัวบ่
จิ้ม
เอาตบกันน่ะออกบ่ตบบ่
เออเออ
เออตบแล้ว เออตบแปดสามเอาพอแล้วพอแล้ว
ที่วุ่นวายนะพี่น้องก็ถ่ายในคลิปนำเด็กหน่อยนะ
อืม
แต่สามเก้าสอง
ปาดให้ FC โชคดีนำเด้อบ่ได้ค่านมโดน
เอาคักๆบ่
โอเคบ่
แล้ว
บ่ได้ค่านมโดนละเด้
เอาคักๆบ่ครับ เออเออเออโอเคโอ
เคเค
โอเคเช่เช่
เคโอเค
เคเคติ
เคเค
เออเพิ่นคือเพิ่นอยาก
อ่า
เขาเมามาแล้วเด้อ
เว้า โอ้เลขเขาเขาคักมาฮอดเขามาบาด
เออ
เขาเมานะ
นี้
เออ
ครับ
มากับมาตัวเฮ็ดจังไหน
เขาเมาพ่อใหญ่เสียบอีหลีมาแล้วเด้อ
จะเอายังน้ำยังลูกพี่
แต่ว่ามื้อคืนจังไดบอกกับบ่ามันอยู่บ้าน
ชาเขียวปันดา
มาแล้วเขาเมากิโลละร้อยละร้อยจังแม่งามคักเด้อ
จังไดจังฝันว่า อย่าไปซื้อเลขผู้อื่นซื้อเลขคอปเตอร์ว่าซั่นแต่ว่าในหูเลยว่าเลขตัวไหน
เอา
เอาเมากันมาพี่น้อง
แปดสาม
บ่เว้า
เอ้ย
กับเก้าสองเด้อ
บ่ว่าจังใดเด้อพี่น้องให้เขาเมาซะก่อน
บ่ท่านเว้าเด้ตอนนี้ก็บ่ทันได้เว้าไป
น้องคอปเตอร์
ฟังจักคนอยู่
เพิ่นจิ้มทะเบียนรถแปดสามกับเก้าสอง
บ่บ่ได้เว้าสู่ใครฟังเลยครับ
เพิ่นเอาปากกามาเขียนเพิ่นเพิ่นก็เอามือมาตบเพิ่นก็ตบแต่แปดสาม
เขาเมานะครับ
นะคะ
อืมเขาเมาเขาคักเข้าแน่เขาเมาพี่น้อง
เขาคักเนี่ย
เขาเมากันไหม
เขาเมาก็มาแล้วอ๋อเขาแท้ละเล่น
เมาก็มา
เขาแท้
ของแท้มาแล้ว
แปดสามกับเก้าสองแค่สองคู่นี่พี่
ว่าเขาเขา
ได้แล้ว
น้องเอ้า
บานบานนี้ต้องเขารอบนี้ละบานนี้
ก็บ่เป็นหยัง บ่ทันได้กลับมาพี่น้อง
คนขายก็เว้าดีดี
ทางนี้ก็สิบ่ปิดไปเลย
เข้าเมาพ่อใหญ่แซ่บอีหลีนะครับ
นี่ก็ คันเฮาว่าน้ำเนี่ยเพิ่นออกน้ำข้นเนาะคันน้ำบัดฝันฝันไปแนวใหม่เรื่อยๆนี่แหล้ว
แซ่บคือบ่กินผู้เดียวรถ
เข้าเมาพ่อใหญ่แซ่บ
ลุงเฮง
เออ
อีหลีมาอีกแล้วมื้อนี้
ว่าแซ่บก็บ่กินผู้เดียว
อ่อนแล้วก็หอมหอม
เพิ่นซื้อพ่อใหญ่แซ่บอีหลีบ่
เออ
อ่อนแล้วก็หอมดี
พ่อใหญ่แซ่บอีหล
เขาเมาพ่อใหญ่แซ่บอีหลี
ី
หอมแล้วก็ได้โลละร้อย
มีแต่อยากไปแล้วบ่อยู่ได้อยู่นี่
เพิ่นบ่อยากไปเพิ่นอยาก
แน่นอนอยู่
เออ
เพิ่นอยากมาเล่นนำ FC นี่ล่ะ
น้องคอปเตอร์เพิ่นซี่ตัวนี้นะครับ เด้อแปดสามเก้าสองนะครับ
ผู้เอาเป็นตาเมื่อยเนาะอาเมื่อยบ่
แปดสามเก้า
เมื่อยเพิ่งเฮ็
เนาะ
สอง
ดเวียก
เมื่อยก็เฮ็ดงาน
พาไปอั่น
อืม
พาไปล่องอ้อยล่องมันนี่นอนปีนความปีนไงในหั่นล่ะ
บ่อืม
น้องเพเตอร์ดูพี่น้องเด้อบัญชีทะเบียนรถแปดสามกับเก้าสองหกสองพี่น้อง
สมัยตะกี้เนียงเขาวเหนียวเหนียวๆติดฝาตีนเพิ่นไว้เห็นแล้ว
บ่มีอยู่
มากันนะพี่น้องเด้อหกกับเก้ามันตัว
เอาหยังก็บ่อยู่
ดึงออกได้แล้วก็ไปเห็นบ่
เดียวกัน
ให้เพิ่นเลย
แม่น
แต่เก่าเพิ่นคุ้มเหลี่ยมอยู่หั่นน่ะวะ
อืมครับๆๆ
เออดึงนั้นออกแล้วมันก็แห้งไปน้ำที่บัดนี้แม่นบ่ล่ะ
เป็ดกับกาบก็มี
เพิ่น
เป็ดกับกาบ
ดึงอยู่
รู้จัก
ก็มี
หั่นล่ะควันมือพุ่นแล้ว
ให้เพิ่นเต้นอยู่นี่ล่ะเต้นกบแมวนี่อืม
อือแล้วกบ
มื้อนี้มันคือห่าวเทบูมื้อนี้
แน่นอนน่ะ
หาว
เป็นหยังจังห่าวแต่มื้อนี่
เลขเพิ่นสิเข้า
หาวเลขสิเข้าซะแล้ว
เลขสิเข้าบ่อาจารย์
เข้าบ่โอเคบ่
เค
เจ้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 เดี๋ยวจะฟ้าปิดนะ
เคเคเคเห็นไหม แล้วก็ปิด
หมอก็ได้สองนาทีนึงอย่างนี้
โอเคบ่ออกบ่
ออกบ่บัดนี้ออกบ่เห็นบ่บ่ออกบ่ได้
เออเจ้
โอเค
เคเค
เจ้เจ้เจ้
บ่ได้นุ่ม
โอ้ยเจ้เจ้
ค่านมหมดแล้ว
ซื้อนุ่มค่านุ่มค่าขนม
งมหมดแล้วเด้อเนี่ย
เงินก็หมดแล้วซื้อนม
ตาสิพาหาคานมเด้อบัดนี้นะเมียบสีบอกให้มันถือเด้องวด
อ้าวสรุป
ออกบัดนี้มา
นี้เด้อ
สรุปน้องคอปเตอร์ ซิมทะเบียนรถแปดสามกับเก้าสองนะคะ เอามือมา เอามือมาตบมาหันกระตบแต่แปดสามนะ
โอ้ป้าบอกความมึนพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งคุณคุณคุณ
มาลงมา
คุณ
ให้โชคให้มานให้ FC
พยายามตก
ลงมา
โชคดีนำเด้อ
อืม โอ้ยคนตกเด้อ
สรุปเลขให้พี่น้องเด้อเลขน้องคอปเตอร์แปดสามเก้าสอง
อาบ่ทันได้เสี่ยงมันบ่เลขสองคู่นี่
ท่านได้เสียง
บ่บ่ทันได้ฮู้ซ้ำบัดแต่ว่าเมื่อคืน
โอ้ทันในเสียงสดสดร้อนร้อน
ผมตะกี้ขึ้นพ่อด้วยนี่
นี่อั่น เมื่อคืนนี่ฝัน
อ๋อ
อืม
บ้านเว้ากับผัวเพิ่นตื่นขึ้นมาเอาจังใดจังว่า
เมื่อก่อนนี่ไปเมื่อก่อนนี่
อันสิไปซื้อหยังเลขอันอื่นซื้อเลขน้องคอปเตอร์นั่นว่าซั่น
มันเย็ดที่
ก็เลยว่าเฮาสิ
อืม
บ่มากก็เลย
ซื้อตัวใดแต่ว่าเห็นเลขแปดตัวเดียว
เลยบ่คิดพ้อ
จ้า
ในฝัน
อืม
ในฝัน
ในฝันเห็นแปดตัวเดียว
แม่น
ก็สิว่าเป็นแปดสามนี่บ่
เห็นแปดตัวเดียวจักสิแปดหยัง อันมีสองคู่หนึ่งว่าซั่นมันก็สิบ่แม่นอันนี้บ่ก็ซั่นน่ะบ่ทันได้เห็นนำเนาะ
เออเพิ่นเพิ่นบ่ทันเว้าให้ฟัง
อัน ว่าเลขบ่หลายดอกมีสองคู่หนึ่งอย่าไปซื้อเลขนำผู้อื่นเถอะวาจั่งซี้
บ่ทันเว้าบ่นั่น ผมตะกี้คิดพ้อเด้นี่
โอ้อาเรียนบ่ได้เว้าให้อาเพ่
ที่มาพอดี
บ่
นฟังว่าหลานจิ้มทะเบียนรถ
บ่ทันได้เว้าแม่น
สองคู่แปดสามกับเก้าสอง
แม่น งวดก่อนนี่ไปกิ้มมันรถมอไซค์เขา
มันบ่ทันได้เสียงเบิ่ง
เว้าเทื่อแรกเด้
เจ้าแล่นไปจังซี่ ไปยืนลัดทางรถเขาเจ้าไว้ แล้วก็ไปกิ้มเก้าสอง
อืม
จิ้ม
มันก็
อืม
ก็ออกอยู่ดิออกอยู่ดิ
ออกเก้าสอง
อืม ลองเบิ่งลองเบิ่งพี่น้องให้
เด็ก
FC โชคดีนำเด้อสิได้ค่านมเด้อ
ครับเด้อ
อืม
โอ้
นั่นครับ
ครับ
ครับว่าซั่น
แม่ยกมือครับ
อ่าครับ
ถือครับ
เอาจักสิส่องกล้องได้บ่นี้เอ้า
อ่ะมามากล้องได้บ่ลูกมากล้องได้